สวัสดีครับพวกผมที่ปรึกษาทางการขายภูผาแดงสวัสดิ์จาก Toyota พารากอนนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับ Toyota Yaris Minor Change นะครับ ปี 2023 หน้าตาจะออกแบบมาในรูปแบบของ Hammerhead นะครับ จะเป็นลักษณะของปลาฉลามนะครับ หัวค้อนนั่นเอง จะได้ไฟหน้านะครับที่เป็น LED ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยก็คือรุ่นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นกันจะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ จะได้ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาล ส่วนของกันชนหน้าสีดำนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมด้านล่างนี้ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มาดูกันต่อที่ฝั่งนี้ครับ จะได้ล้อนะครับ ล้อลายใหม่แบบนี้เลย จะได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นถึงตัวท็อปเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ให้มาในตัวพรีเมียมรุ่นปีนี้เนี่ยก็คือกล้องมองภาพรอบคันนะครับ แล้วก็ Blind Spot Monitor ไฟเลี้ยวข้างกระจกให้มาเรียบร้อยแล้ว จากตัวที่แล้วเนี่ยเราจะยังไม่ได้ตัวของ Blind Spot Monitor กับกล้องมองภาพรอบคันฮะ ตัวนี้จัดให้แล้วครับ มีตั้งแต่รุ่นพรีเมียมครับ ระบบ Smart Entry นี่ก็จากรุ่นที่แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับ ยังคงไว้เพื่อความสะดวกในการขึ้นรถนะฮะ ดูด้านหลังก่อนแล้วกัน ด้านหลังครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายตัวเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนของที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีช่องนี้เห็นไหมเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น diffuser ด้านหลัง ให้ดูสวยงามมากจะเป็นลายตารางนะครับ แบบนี้โอเคแล้วก็ที่ได้เพิ่มมาจากรุ่นก่อนหน้านะครับ ก็คือครีบฉลาม เสาอากาศครีบฉลามนะครับ จะได้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือตัวสปอร์ตแล้ว ถ้าเกิดว่าจากรุ่นที่แล้วเนี่ยเป็นตัว Entry จะยังไม่มีครีบฉลามนะครับ เรามาดูภายในตัวรถกันต่อเลย เรามาดูกันที่บริเวณแผงประตูครับ ด้านนี้โอเค ก็จะเหมือนเดิมเนาะมีกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ พับเก็บไฟฟ้า ระบบปลดล็อกนะครับ ล็อกกระจก แล้วก็มีตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาล เดินด้ายสีเหลืองแบบนี้สวยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวดูที่ฝั่งนู้นเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่ภายในตัวรถแล้วนะครับ ขอปิดก่อน ปิดสตาร์ทเครื่อง โอเค เราก็ได้มาอยู่ในตัวรถของ Toyota Yaris นะครับ เป็นตัวพรีเมียมจะได้จอขนาดใหญ่ เป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะได้ 7 นิ้ว แล้วก็ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะยังไม่มีกล้องมองภาพรอบคัน ยังไม่มีกล้องมองหลังนั่นเองนะครับ โอเค มาดูที่แอร์ครับก็เป็นระบบแอร์ออโต้เหมือนตัวที่แล้วนะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าไม่มี sequential shift จะเป็นระบบเกียร์ slow ที่เป็นตัว B นะครับ โอเค ตัว B อ่ะ เอาสักหน่อยแล้วกันเนาะ ตัว P นี่ก็คือในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ parking แปลว่าจอดนะครับ ตัว R ก็คือ return ถอยหลัง ตัว N ก็คือ neutral นะครับ กึ่งกลาง ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ ก็คือเกียร์ว่าง ตัว D ก็คือ drive นะครับ ที่แปลว่าโหมดขับขี่ ส่วนตัว B เนี่ยคือเบรกนั่นเองนะครับ ใช้สำหรับตอนขึ้นทางชันนะครับ แล้วก็ตอนลงทางลาดชันนั่นเองนะครับ นี่ภายในครับนี่ที่แตกต่างก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ จะดูสูงขึ้นมานะครับ เพราะว่าจอขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนจอมาตรวัดนะครับจะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ เหมือนเดิมมีดิจิตอลฝั่งนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูเกียร์ถอยนะครับหรือกล้องมองภาพรอบคันกันนะถอยหลังปุ๊บเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ เห็นไหมนี่ที่เราได้เพิ่มมานะครับ จากรุ่นที่แล้วก็คือกล้องมองภาพรอบคันตัวนี้นี่เอง ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องภาพรอบคัน เวลาถอยเข้าซองที่มีเส้นตีชัดเจนเนี่ย จะให้เราสะดวกสบายในการขับขี่เป็นอย่างมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ด้านหลังกันเลย โอเค มาดูกันที่บริเวณเบาะนะครับ นี่ ตัวพรีเมียมนะครับ จะสวยงามแบบนี้เลย จะเป็นหนังนะครับ นิ่มด้วยนะฮะ แล้วก็มีแถบสีน้ำตาลตรงนี้ค่อย ให้ความรู้สึก สวยงามนะครับ เดี๋ยวลองนั่งหน่อยปึ๊บ ก็ให้ความรู้สึกนั่งสบายนะครับ แล้วก็มี outlet นะครับ ชาร์จไฟเป็น Type C นะครับ ชาร์จตรงนี้ เห็นไหมเพื่อความสะดวกสบายนะครับ รุ่นที่แล้วไม่มี โอเค ก็บริเวณท้ายก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดด้านหลังดูสักหน่อยนะฮะ ก็เป็นประตูนะครับ เป็นประตู เปิดมือแบบโช้คนะครับ ยังไม่มีระบบไฟฟ้า มีตัวบังสายตานะครับ แล้วช่องเก็บของขนาดใหญ่ สามารถ แบ่งโซนการพับเก็บเบาะได้นะฮะ 40-60 อย่างในรูปเลย เดี๋ยวลองพับให้ดูนะ อึ๊บ ก็จะประมาณนี้ แต่ไม่เป็นแบบเบาะพับเรียบเนาะ ก็จะเป็นแบบพับไปแล้วก็สามารถวางของได้เพิ่มเติมเท่านั้นเองโอเค เดี๋ยวไปดูที่ตอนท้ายคลิปของคลิปนี้กันเลยครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปแนะนำตัวรถของเจ้า Toyota Yaris นะครับ Minor Change ปี 2023 ให้ความแตกต่างจากตัวเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของระบบความปลอดภัยกล้องมองภาพรอบคัน Lane Departure Alert นะครับ แล้วก็ Blind Spot Monitor สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถสวยๆแบบนี้สามารถติดต่อผมจากภูผาทาง Toyota พารากอนได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ